สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ยกธงขาวลีน่าจัง ปล่อยโฮ ยกมือไหว้ขอโทษณวัฒน์วอนคืนดีหวั่นคนทำร้ายจนไม่กล้าออกจากบ้าน พร้อม support เต็มที่หากให้อภัย ต้องบอกว่าเรื่องราวพลิกไปพลิกมา จนหากใครที่ไม่ได้ตามเรื่องนี้อย่างเกาะติดมีเป็นงงไปตามๆกันแน่นอนสำหรับเรื่องราวระหว่างลีน่าจังหรือลีน่าจังจันจา นักธุรกิจที่ตอนนี้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่ไม่ว่าจะกระดิกตัวทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมดปะทะคนดังที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลไม่แพ้ใครอย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้อำนวยการการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ซึ่งมองดูแล้วเดายากว่าฝ่ายไหนจะชนะ เพราะคงไม่มีใครยอมใครแต่สุดท้ายแล้วบทสรุปของเรื่องนี้ ฝ่ายลีน่าจังเป็นผู้ยอมยกธงขาว ประกาศยอมแพ้ผ่านสื่อเป็นที่เรียบร้อย หากให้ย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้น ก็มาจากการที่ณวัฒน์เริ่มสงสัยในตัวของ ซี อี โอ หงทองลอตเตอรี่ ว่ามีการจัดฉากคนถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อกระตุ้นยอดขายหรือไม่ โดยที่ใช้นางงามจากมิสแกรนด์เป็นเครื่องมือด้วย ซึ่งเวลาขอดูสลากก็ไม่ยอมให้ดู จากนั้นณวัฒน์ก็เลยจัดเต็มเอาพยานออกสื่อกันไปเลย หลังจากนั้นวีทิตาภา ธนทรัพย์ปรีชา ซี อี โอ ของหงทองลอตเตอรี่ก็ออกมาโต้กลับทุกอย่างที่ณวัฒน์กล่าวอ้าง พร้อมพูดทิ้งท้ายแบบมั่นใจว่าจริงไม่จริงขอไปคุยในชั้นศาลดีกว่า แต่ขอทิ้งปมไว้ว่าถ้าเขาบอกว่าเราจ้าง ห้าพัน เขาทำขนาดนี้แล้วถ้าคนอื่นจ้างมากกว่านี้เขาจะทำขนาดไหน งานนี้ณวัฒน์ก็เลยขอตอบกลับแบบสุดแซ่บเรียกว่าเล่นกับใครไม่เล่น บอสณวัฒน์คือตัวจริงที่หากรู้ว่าตัวเองไม่ผิดแล้ว ก็จะเดินหน้าเต็มที่แบบไม่มีเหยียบเบรก ซึ่งผลของเรื่องนี้ทำให้ ซี อี โอ หงทองลอตเตอรี่ออกมาไลฟ์สุดยอดรับผิดชอบทางน้ำตาโดยยกมือขอโทษณวัฒน์พร้อมเผยว่าตนเองนั้นรู้เท่าไม่ถึงการและยอมรับว่ามีการเซตฉากรับรางวัลจริง แต่ยืนยันว่ามีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริง แต่ถึงแม้อีกฝ่ายจะขอโทษแล้วดูเหมือนว่าณวัฒน์จะไม่ให้อภัย เพราะถัดมาแค่วันเดียวเจ้าตัวก็แถลงข่าวตอบกลับอย่างดุเดือดโดยมีการงัดหลักฐานทั้งคลิปแชทคลิปวิดีโอรวมถึงการโทรหาบุคคลหนึ่งที่ฝั่งหงทองอ้างว่าถูกรางวัลจากประเทศสิงคโปร์ด้วย อีกทั้งบริเวณที่ใช้แถลงข่าวนั้นมีช่อดอกไม้ที่วีหงทองส่งไปขอโทษณวัฒน์แต่อยู่ในถังขยะด้วย และเรื่องนี้ไปเกี่ยวกับลีน่าจังได้ยังไง ก็เพราะเธอเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของหงทองนั่นเอง ก็เลยออกตัวสุดเรียกว่า ซี อี โอ ไปทางไหน แม่ไปทางนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าสวิงไปมา เดี๋ยวก็ออกมาไลฟ์ด่าณวัฒน์ เดี๋ยวก็มาไลฟ์ขอโทษณวัฒน์ จนทำเอาคนงงงวยไปตามๆกัน แต่ล่าสุดวันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลีน่าจัง ได้ออกมาประกาศขอยุติเรื่องราวทั้งหมดแล้ว โดยได้ยกมือไหว้ขอโทษณวัฒน์ พร้อมปล่อยโฮพรั่งพรูความในใจว่าตอนนี้ไม่กล้าออกไปเที่ยวไหนแล้วเพราะกลัวคนจะมาดักตบ ตนอยากจะให้สิ่งที่ทะเลาะกันมาหายไปในปีเก่า ขอให้ยกโทษให้ตนด้วย ตนแก่แล้ว อย่ามารังแกกันเลย จากนั้นก็ได้ยกมืออวยพรณวัฒน์แบบจัดเต็มจุกๆ พร้อมทิ้งท้ายว่าจะมาหาตนได้ไหม ตนหยิ่งคงไม่ไปหาเอง แต่อยากให้มีโมเมนต์กอดกันต่อหน้าสื่อ หากคืนดีกันแล้ว ตนจะซัพพอร์ตนางงามทุกคนของเวทีมิสแกรนด์ ซึ่งเชื่อว่าช่วยได้เยอะแน่นอน เนื่องจากตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลมาก พูดอะไรไปคนก็ฟังหมด ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ